โอเคสวัสดีนะคะวันนี้นักเรียนมาเจอกับ วิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่สองโดยครูแต้มอีกเช่นเคยค่ะ โอเควันนี้ไปเร็วนะคะลูกเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดแบบทดสอบกับคุณครูนะคะลูก
Okay.
ไปเลยค่ะไปหยิบหนังสือคณิตศาสตร์ของเรามาวันนี้จะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ค่ะ
Wow.
ไปเลยวันนี้เร็ว ให้ระบายพร้อมหรือยังคะลูกดินสอพร้อมโอเคข้อที่หนึ่งเลยนะ ระบายวงกลม ตัวเลือกที่เป็นคำตอบที่ถูกต้องเวลาที่กำหนดบอกเวลาเท่าไหร่ในเวลากลางคืนนับ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เอ้ยสิบแปดพูดผิดเริ่มที่เท่าไหร่สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบอ่าคำตอบที่ถูกต้องคือข้อ หมายเลขสามนั่นเองใครตอบถูกเย้ ต่อไป เวลาสิบห้านาฬิกา สิบห้านาฬิกานะคะ สิบห้านาทีเข็มยาวชี้เลขไหนลูก สิบห้านาทีนับมาทีละห้าคำตอบคือหมายเลข เลือกเลือกเลือกหมายเลข หนึ่งนั่นเองคือ ชี้ที่เลขสามนะคะห้าสิบสิบห้าเนาะลูกเนาะเสียงปรบมือไป ลูก ออมตื่นนอนเวลาห้านาฬิกาสามสิบนาทีนาฬิกาเรือนใดแสดงว่ามันถูกต้อง นาฬิกาเรือนไหนคะห้านาฬิกาสามสิบนาที หนึ่งหรือสองหรือสามคะ เฉลยเลยหมายเลขหนึ่งอีกแล้วนะคะใครตอบถูกบ้างเอ่ย ต่อไปนะคะ อุ้มเข้านอนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาทีนาฬิกาเรือนไหนถูกต้องคะลูก หมายเลขสองครูแต่เฉลยไปแล้ว หมายเลขสองนะคะโอเคคือสิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที ต่อไปข้อที่ห้าบ้าง เข็มสั้นเร็วไปไหมลูกเข็มสั้นอยู่ระหว่างตัวเลขเจ็ดและเลขแปด เข็มยาวชี้ที่เลขหกพอดีเข็มสั้นอยู่ระหว่างเจ็ดกับแปดนะคือยังไม่ถึงแปดนะลูกนะ เพราะฉะนั้น กี่นาฬิกา กี่นาทีลูกในเวลากลางวัน เฉลยค่ะ เลขสองนะคะ โอเค อ่าคราวนี้ เตรียมเขียนคำตอบนะคะ ตัวเลขอ้าวโดยทั่วไปหน้าปัดนาฬิกาแบ่งออกเป็นกี่ช่องใหญ่ลูกมีเลขอะไรบ้างจำได้ไหมแบ่งออกเป็นกี่ช่องคะ มีเลขอะไรบ้าง บางคนรู้แล้วเดี๋ยวข้อนี้ตบมือรัวแบ่งออกเป็นสิบสองช่องใหญ่แล้วก็มีเลขหนึ่งถึงสิบสองนั่นเองนะคะ ข้อที่สองค่ะลูกเข็มสั้นหมุนจากตัวเลขหนึ่ง ไปถึงเลขสามเข็มสั้นนะ หมุนจากเลขหนึ่งไปถึงเลขสามเวลาผ่านไปเท่าไหร่ลูก ผ่านไปกี่ชั่วโมงคะสองชั่วโมงนั่นเอง ต่อไปนะคะเข็มยาวหมุนจากเลขหนึ่งไปถึงเลขแปด ผ่านไปกี่นาทีลูกนับครั้งละห้า ลองไปนับดูดิ สามสี่เฉลยค่ะสามสิบห้านาทีนะคะ ข้อต่อไปนะคะอ้าวใครที่ เตรียมพร้อมครูแต้มแล้วค่อยๆดูแล้วทำตามไปได้เลยนะคะลูก ต่อไปข้อที่สี่ค่ะเข็มสั้นและเข็มยาวชี้ที่เลขสิบสองพร้อมกัน แปลว่าเป็นเวลาอะไรลูกในเวลากลางวัน ได้ยัง สามสี่เป็นเวลาสิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงวันนั่นเองนะคะอ้าวข้อที่ห้ามาแล้วเข็มสั้นชี้ระหว่างเลขหก และเลขเจ็ดนะคะเข็มยาวชี้ที่เลขหกเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ ช่วยครูทำมาอย่างดีเลยอ่าต่อต่อต่อ ข้อที่หกวันนี้เป็นวันอาทิตย์ วันนี้เป็นวันอาทิตย์วันพรุ่งนี้เป็นวันอะไรคะ เฉลยเลยวันจันทร์ค่ะ ปีนี้เป็นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อีกสิบปีข้างหน้าเป็นพุทธศักราชใด ใครรู้บ้าง บวกไปอีกสิบปีก็คือ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ข้อที่แปดนะคะลูก วันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สุทัศน์จะอายุ ครบรอบเก้าปี นะคะ จะอายุครบเก้าปีในวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์นะคะปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เขาจะอายุกี่ปี บวกจากตรงนี้ไปอีกเท่าไหร่คะ นับไปเลยนะคะอายุสิบห้าปีเพราะตรงนี้ห่างกันอีกหกใช่ไหมลูก หรือนักเรียนเอาเก้าไว้ในใจแล้วก็ยกมาอ่าหกสิบเอ็ด หกสิบสองไล่ไปแล้วก็ มาบวกกับเก้าตรงนี้เนาะหกบวกเก้าเป็นสิบห้านะ เดือนใดมีจำนวนวันน้อยที่สุดเฉลยเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ข้อสุดท้ายมาเรียงลำดับเดือนที่ถูกต้องตามปฏิทินนักเรียนก็มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาเรียงตามนี้เลยนะคะ ต่อไป ให้นักเรียนเขียนเวลา นะคะ ในกิจกรรม ที่กำหนดแล้วเขียนเข็มนาฬิกาเพื่อแสดงเวลาด้วยเช่น เช่นนะคะตื่นนอนตอนเช้า ถ้าใครตื่นนอนหกนาฬิกานักเรียนก็มาใส่แบบนี้แต่ใครตื่นเจ็ดนาฬิกานักเรียนก็มา ขยับไม่ต้องเหมือนครูแต่งก็ได้บางคนไม่ได้ตื่นตอนไอ้แค่ตัวอย่างเฉยๆนะคะ ข้อที่สองเดินทางไปถึงโรงเรียนกี่นาฬิกาบางคนมาถึงเจ็ดโมงสามสิบเข็มนักเรียนต้องมาอยู่ตรงเลขนี้นะ เราเรียนเรื่องนาฬิกาไปแล้วอันนี้ตัวอย่างนะคะให้นักเรียนไปทำเองเนาะหน้านี้นะคะรับประทานอาหารกลางวัน เรารับประทานอาหารกลางวันเหมือนกันถ้าอยู่โรงเรียนคือ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ตอนนี้บางคนอยู่ที่บ้านนักเรียนอาจจะรับประทานอาหารกลางวันก็คือ อ่า สิบสองนาฬิกาเข็มสั้นกับเข็มยาวนักเรียนก็อยู่เลขสิบสองด้วยกันก็ได้แล้วแต่นะคะ เริ่มทำการบ้านตื่นนอนหัวไอ้เข้านอนหัวค่ำอันนี้แล้วแต่นะคะอ่าสำหรับวันนี้ครูแต้มบอกแล้วไปเร็วเคมเร็ว จบเพียงเท่านี้นะคะลูกเดี๋ยวเราเจอกัน ใหม่เนาะในคลิปถัดไปนะคะลูก